ส่วนทิศทางตลาดอสังหาริมทรัพย์ครับก็มีการประเมินกันว่าปีนี้จะเติบโตใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ซึ่งก็มีหลายปัจจัยที่มากระทบทั้งเรื่องของค่าแรงค่าวัสดุก่อสร้าง และอัตราดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในเกณฑ์สูง โดยนายอุเทนโลหะชิตพิทักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับสูงรวมถึงค่าวัสดุก่อสร้างและค่าแรงจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ต้นทุนเพิ่มอีก 5% พร้อมเป็นห่วงเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงและการควบคุมการปล่อยสินเชื่อของแบงก์ชาติที่อาจทำให้การขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยของประชาชนยากขึ้นจึงแนะนำให้ผู้ที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยควรเลือกซื้อในราคาที่เหมาะสมกับกำลังความสามารถในการชำระสินเชื่อส่วนในระยะยาวก็มองว่ารัฐบาลต้องเร่งออกมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อและเศรษฐกิจในประเทศโดยเฉพาะดิจิทัลวอลเล็ตหากสามารถดำเนินการได้ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยทั้งนี้ปีที่ผ่านมากลุ่มอสังหาริมทรัพย์มีการพัฒนาแบรนด์สินค้าใหม่อย่างบ้าน Green House เพื่อตอบรับกำลังซื้อที่เปลี่ยนแปลงไปโดยนำเทคโนโลยีและการออกแบบการก่อสร้างแบบใหม่มาใช้ส่วนปีนี้ก็มุ่งเพิ่มสัดส่วนของสินค้าในกลุ่ม segment กลางบนให้สูงขึ้นกว่า 50% โดยวางแผนปรับลดสัดส่วนของสินค้ากลุ่มราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาทจากปีที่แล้ว 70% ให้เหลือราว 40% เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน